ผืนผ้าคือรากเหง้าของวัฒนธรรม เส้นไหมคือสายใยแห่งภูมิปัญญา และนวัตกรรมคือพลังที่ทำให้ภูมิปัญญาเหล่านั้นมีชีวิตใหม่ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งผืนแผ่นดินอีสาน นางคำปุน ศรีใส ศิลปินผู้สืบสานและสร้างสรรค์ผ้าไหมแพรวา ให้ก้องเกริกไกลทั้งแผ่นดินไทยและสากล นางคำปุน ศรีใส เกิดเมื่อวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2476 ที่วัดคุ้มกลาง จังหวัดยโสธร นางคำปุนได้รับการปลูกฝังวัฒนธรรมการทอผ้าที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ โดยเฉพาะจากคุณยายและคุณแม่น้อย ศรีใส นางคำปุนสมรสกับนายเซียต้ง แซ่แต้ ซึ่งมีอาชีพค้าขาย ทำให้หยุดการทอผ้าไประยะหนึ่ง แต่ภายหลังกลับมายึดอาชีพทอผ้า โดยมีการพัฒนาการทอผ้าไหม และขยายเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนอย่างจริงจัง พร้อมเปิดหน้าร้านคำปุน ขายผ้าที่หน้าตลาดใหญ่ นางคำปุนได้รับการสืบทอดศิลปะการทอผ้าไหมจากบรรพบุรุษตั้งแต่วัยเยาว์ ทั้งการทอผ้าไหมสีต่างๆ ผ้าไหมมัดหมี่ชนิดสองตะกอ สามตะกอ และสี่ตะกอ รวมถึงผ้าไหมยกเงิน ผ้าไหมยกทอง เธอยังพัฒนาการทอผ้าไหมให้มีลวดลายวิจิตรพิสดาร โดยยึดรากฐานการทอผ้าอีสาน คือ หมี่ ขิด ยก และจก ผ้าที่มีชื่อเสียงของบ้านคำปุน คือผ้าไหมมัดหมี่ผสมการจก ด้วยไหมสีต่างๆ มีทั้งไหมเงินและไหมคำ ลงบนผืนผ้า จึงทำให้ผ้าทอของนางคำปุนได้รับความสนใจจากบุคคลผู้มีชื่อเสียงของประเทศ นำไปใช้ในพิธีการต่างๆ เช่น ในการหมั้น การเข้าเฝ้า เป็นต้น และยังได้ใช้เป็นเครื่องแต่งกายของตัวเอกในภาพยนตร์เรื่อง ตำนานสมเด็จพระนเรศวร รางวัลที่ได้รับ เช่น ผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรม สาขาทัศนศิลป์ ศิลปหัตถกรรมเครื่องถักทอ จากคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ พุทธศักราช 2537 รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินมรดกอีสาน สาขาทัศนศิลป์ แม่คำปุนจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ พุทธศักราช 2561 นางคำปุน ศรีใส ได้จากไปอย่างสงบในวัย 91 ปี เมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 ถือเป็นการสูญเสียที่น่าเศร้าและลึกซึ้งสำหรับครอบครัวและวงการทอผ้าไทย แต่ผลงานและภูมิปัญญาของเธอยังคงอยู่ คนรุ่นหลังยังคงสืบสานและรักษาผ้าไหมแพรวา ทำให้ชื่อของนางคำปุนยังคงเป็นแรงบันดาลใจไม่รู้ลืม